สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำคีย์บอร์ดบลูทูธนะครับ เป็นยี่ห้อ Keychron K สี่ Pro นะครับ เป็นแบบ Blue Switch สวิตช์เป็นแบบ Mechanical นะครับ อุปกรณ์ที่ได้ก็ตามนี้เลยครับ แถม Keycap ของ Mac โอ เอส มาให้ด้วยนะครับ และนี่คือเสียงของ Blue Switch สับเปลี่ยนได้ สอง โหมดนะครับ สามารถใช้สาย ยู เอส บี Type C และก็เปิด Bluetooth นะครับ เชื่อมต่อได้พร้อมกันทั้งหมด สาม อุปกรณ์ แสงไฟก็จะสามารถเปลี่ยนได้ประมาณนี้ครับ วัสดุเป็น เอ บี เอส พลาสติกนะครับ แข็งแรงทนทาน ด้านล่างมีขาปรับระดับได้ สอง ระดับนะครับ แข็งแรง คีย์บอร์ดมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ